คิดไงครับทุกคนเสียงกรี๊ดให้ถึงไม่ได้เลย คุณรักที่ดีมากเลย ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกครั้งที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนจะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอแค่ขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โห คนหน้าตาอย่างฉันมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้กับฟ้าเป็นคนมาวัดสักตัวก็ไม่กล้า ออกไป เหมือนจะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอแค่ขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โห เอาไงกันดีนะกับหัวใจเอาไงกันดีนะกับความรักเธอทำให้ใจฉันก็คิดหนักหาต้องพูดตรงๆใจมันตะโกนว่าชอบเธอพอเจอจริงๆแล้วก็ยิ่งงงเจอเธอใกล้ๆใจก็ยิ่งตกหลงรักเธอ ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอแค่ขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โห เอาไงดีนะกับหัวใจเอาไงดีนะกับความรักเธอทำให้ใจฉันก็คิดหนักหาเธอต้องพูดตรงๆใจมันตะโกนว่าชอบเธอพอเจอจริงๆได้ก็ยิ่งงงเจอเธอใกล้ๆใจก็ยิ่งตกหลงรักเธอ ทุกคนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับขอเสียงปรบมือ
เชิญเลย น้องครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณชาสวัสดีครับ แหม สองท่านนี้ก็
เดี๋ยว
เข้าชิงด้วยนะ
ค่ะพี่
ทำไมอ่ะ
พี่ขึ้นไปยืนกับเขาหน่อย
จะให้
พี่ วิลลี่ไงพอชก็กอด
พี่เนี่ยไม่อยากจะขึ้นไปยืนกับน้องๆเพราะน้อง
เอาขอนิดนึง
มันหล่อเหลือเกิน
ขอนิดนึง
เอาไปทำอะไรอ่ะ โอเค
ได้ครับได้อยู่
ได้อยู่นะแต่ภาพไม่ได้ใช่ไหมอ่ะคุณเจมส์ครับเดี๋ยวนี้คุณมาเอาดีเรื่องของการเต้นการร้องมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย
ครับ ครับผมก็เป็นสิ่งที่ชอบแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีครับก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับผม
คุณหล่อมากเลยด้วยผมบอกไม่ใช่แบบนะ
จริงๆผมมีอันหนึ่งครับ
อะไร
คือผมเตรียมมานึกว่าพี่วิลลี่จะเล่น
เลือก
ถ้าเกิดว่าพี่วิลลี่ขึ้นมาบนนี้ ทุกๆคนบนนี้จะยังไม่ได้เกิดเลย
ใช่
ใช่
พูดทำไมเจมส์ ถ้าผมขึ้นไปร้องตอนนั้นพวกคุณยังไม่เกิดใช่จริงด้วยนะครับ
ใช่
คุณแม่ครับ เข้าใจกันหมดแล้วนะครับขอบคุณมาก หลวงคุณหลวงเป๊กนี่ ขอเอ่ยชื่อนิดเดียวก็เสียงกระหน่ำซัมเมอร์ วันนี้คุณแต่งเป็นคุณหลวงจริงๆนะคุณเป๊กนะใช่ไหมทรงนี้ก็นี่
ตั้งใจครับ
ตั้งใจ คุณหลวงผมแนะนำให้รู้จักกับภรรยาของคุณหลวงที่ทำทรงเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณวิลลี่
อะไร
ดิฉันเนี่ย
ครับ
เคยมีสามีเป็นคุณหลวงมาก่อนนะคะ
อ๋อ นะฮะแต่ตอนนี้คุณเป๊กเขาได้ตำแหน่งคุณหลวงไปแล้ว
เอาเหรอ
ใช่ใช่คุณชาครับ
ค่ะ
คุณนี่ถูกเสนอชื่อออกมาในการโหวตครั้งนี้6 ปีซ้อนแล้วค่ะ มาถึงเวลาที่คุณจะมาคว้าไปแล้วใช่ไหมปีนี้
ผมว่ายังไม่
ยังไม่ถึงเวลาของผมนะครับ
เป็นคนจริงใจมากเลยอ่ะ ยังไม่ถึงเวลาของผมพี่ถือว่ายังไม่ใช่ แต่ไม่เป็นไรครับรางวัลต่อจากนี้ไปนะครับก็คือสิ่งที่ทุกท่านรอคอยอยู่ผมขอเชิญทั้งสามท่านลงไปนั่งรอเลยครับด้านล่างเลยนะครับเพราะว่าผู้ของคุณทั้งสามท่านอยู่ที่นี่ด้วยเชิญครับอยู่ทางไหนครับ เอาละ เราอยู่ตรงนี้ดีกว่า นะครับขอบคุณทั้งสามท่านนะครับโชว์กันอย่างเต็มที่จริงๆ